สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับโก เดี๋ยวนี้โกจะมาเล่นบาคาร่าเล่นเกมบาคาร่านะ กับเว็บคู่ใจตอนนี้ของโกเลยนะ เฮียเล่นเว็บ Queen Royal อยู่นะ ก็จะมีเกมให้เล่นเยอะมากเลย มีทั้ง Bitty SA Game Sexy AG แล้วก็เสือมังกร แต่หลักๆเลยที่โกเล่นก็คือเล่น Sexy ตัวนี้อยู่นะ นี่นะ บอกไว้เลยว่าแจ่มมาก อ่ะ มาดูกัน อ่ะ เราก็จะมาเล่น Sexy นะ เพราะว่า Sexy ทำเงินได้สำหรับโกตอนนี้ เยอะบวกทุกวันนะ อ่ะ เราเลือกห้องก่อนอันดับแรกเลย ก็ไม่ได้มาเล่นเอากำไรอะไรนะ เพราะมารีวิวให้ดูว่าเว็บที่เล่นอยู่ดี work มากๆ เป็นเว็บคู่ใจไปเลยตอนนี้ในการหาเงินรายวันนะ อ่ะ มาดูกันว่าจะทำเงินได้เท่าไหร่นะ เฮียก็เริ่มจากทุนหลักร้อยก่อน ก็ไต่เต้าไปพันหมื่นแสน ก็จะมาให้พวกมือใหม่ดูว่าเริ่มจากทุนหลักร้อยเล่นในสไตล์แบบไหน เราก็เลือกห้องก่อน เอาห้องที่แบบว่า 80-90% นะ จากเค้าไพ่นะ โอ้ยอันนี้บังกรเลยนะ อ่ะ ลองไปบังกรนะ table 3นะครับ อ่ะ มาดูกัน ค่อยๆเล่นนะครับ บอกไว้เลยบาคาร่ามีได้มีเสีย ไม่มีใคร 30 ตาติดหรอกครับ บอกไว้เลย อ่ะ มาดูกันว่าติดบังกรหรือเปล่า player หรือเปล่านะ อ่ะ player 2แต้มนะครับ อ่ะ player ยืน2นะครับ อ่ะ ตอนนี้กราฟเปลี่ยนแล้วนะครับ กราฟมาแดงแล้วนะครับ อ่ะ มาดูกัน โอ้โห เนี่ยแหละที่มาของ Sexy สวยจริงๆ อ่ะ เราดูกราฟก่อนนะครับ อ่ะ กราฟไม่ขึ้นนะครับ เปลี่ยนห้องนะครับ เดี๋ยวเราเลือกห้องก่อน อ่ะ ห้อง10นะครับ อ่ะ table 1นะ ไม่รู้ว่ากราฟมันจะเปลี่ยนหรือเปล่านะ อ่ะ มาดูกันว่ากราฟเปลี่ยนไหม กราฟเหมือนเดิมเลยนะครับ กราฟไม่เปลี่ยนนะครับ เราไม่ควรเล่นนะครับ เพราะว่า เราต้องดูจากสถิตินะครับ จากกราฟนะครับ กราฟไม่เปลี่ยนนะ กราฟเหมือนเดิมนะครับ กราฟแม่งเหมือนกันทุกห้องเลยแบบนี้ไม่ควรจะเล่นนะครับ บอกไว้เลย บาคาร่าไม่ได้ขึ้นอยู่ที่ดวงนะครับ ขึ้นอยู่กับการดูเค้าไพ่และการอ่านเค้าไพ่ให้แตกนะครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนไป ลองเข้าอีกหน้าดูนะครับ เป็นเซ็กซี่อีกห้องหนึ่ง เพราะเมื่อกี้กราฟ มันไม่เปลี่ยนนะครับ กราฟมันก็เป็นกราฟตรงกันหมดเลยครับ1 ถึง 10มาดูกันไม่รู้ว่ากราฟจะเปลี่ยนหรือยังนะครับ table 1อีกนะครับ มาดูกัน กราฟเปลี่ยนไหม กราฟตรงแล้วนะครับ ตอนนี้ลงไม่ทันไม่เป็นไร มาลุ้นกัน player ชนะนะ โอ้ player มายาวเลยนะครับ player มา ให้เราเล่นสวนไปเลยนะครับ ให้อยู่ฝั่งเจ้านะครับ เดี๋ยวดูกัน ว่า สวนไปแล้วจะออกแดงหรือเปล่า ค่อยๆเล่นนะครับ ค่อยๆเดินเงินเดินอย่างมีสติห้ามใจร้อนเด็ดขาดเลยบาคาร่า เดี๋ยวมาลุ้นกันนะ ดูจากเค้าไพ่หลักนะ และดูจากสถิติซ้ายมือที่โกชอบดูสุดเลยสถิติทางซ้ายมือนะ มันทำให้เฮียบวก ตลอดนะ 80-90 เลยนะ เขาเปิดมา3นะ เขายืนอยู่ที่6นะครับ6ชน6นะครับ ไทยนะครับ ตานี้ไทยนะครับ ถ้าไทยมาเสมอมา ให้เรายืนอยู่ฝั่งเดิมนะครับ 80-90% นะครับ กราฟยังไม่เปลี่ยนนะครับ เรายืนฝั่งแดงนะครับ เชื่อโกโกไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน ไปที่แดงนะครับ ยืนอยู่ฝั่งแดงนะครับ 80-90 นะที่มันจะมาขึ้นแถวใหม่ตรงนี้นะครับ จากเค้าไพ่หลักแล้วก็สถิติทางซ้ายมือ เต้นสวยๆนะครับ ไม้แรกมา ไม้แรกเราลงไปเสมอนะ อันนี้ไม้2เราแล้วนะครับ เรายืน7นะครับ เขายืน6 7ชน7นะครับ เสมอแล้วครับ เสมอ2ตาติดเลยนะครับ แต่ก็ยังย้ำไปเลยนะครับว่า ยังอยู่ที่แดงเหมือนเดิมนะครับ กราฟมันยังไม่เปลี่ยนนะ ให้เรายืนอยู่ที่แดงนะครับ เรารีไปทีนึงเพื่อดูกราฟใหม่นะครับ ไปที่แดงนะครับ อยู่ที่แดง ไม้นี้มาที่3คงไม่เสมอ คงไม่เสมอนะครับ ค่อยๆเล่นนะครับบาคาร่าเกมบาคาร่ามีได้มีเสียนะครับ มา เราเปิดมา1แต้มนะครับ อ่ะยืน3นะครับใบ3มา ใบ3มา เขายืน4นะครับ อ่ะรับ8แต้มนะครับ มาที่3นะเราบวกมานะครับ เราบวกมา เล่นง่ายๆครับบาคาร่าเกมบาคาร่าเล่นง่ายมากเลย ดวงก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับแต่เค้าไพ่ก็ 90% เลยนะครับส่วนช่วยในการชนะ อ่ะ เปลี่ยนห้องนะครับเพราะกราฟที่เฮียวงไว้สถิติมันไม่เปลี่ยนนะครับมันยืนอยู่ที่เดิมนะครับ เราไม่ควรเล่นนะครับ ขนาดเฮียเล่นมามากแล้วเฮียยังต้องพึ่งกราฟเลยนะครับ อ่ะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับมารีวิวเว็บที่เฮียเล่นฝากถอนโอนไวไม่ต้องผ่านเอเย่นนะครับ3 นาทีก็ได้เงินแล้วครับฝากถอนไวมาก อ่ะแต่วันเนี้ย ก็ทริคนี้ก็ง่ายๆ เหมาะมือใหม่ทุกคนนะ เพราะว่ากราฟที่วงไว้เนี่ยมันไม่ควรเล่นเลยเพราะว่ามันไม่เปลี่ยนแปลงเลยครับมันเป็นกราฟเหมือนเดิมเลยนะครับสถิติก็ยังยืนเหมือนเดิมนะครับแต่ไพ่เล่นไปนานแล้ว อ่ะไว้เจอกันใหม่หรือว่าใครอยากให้เฮียนำเล่นแอดมานะครับ kk16 นะครับ เฮียมีสูตรแจกฟรีนะครับย้ำว่าสูตรเฮียแจกฟรีนะครับพัฒนามาแล้วระบบ AI นะครับแม่นเวอร์เวอร์ครับ หรือว่าติดตามคลิปหรือว่าทฤษฎีต่างๆประสบการณ์ดีๆนะครับที่ King 16 นะครับเจอกันได้ แล้วก็ไลฟ์สดนะครับเจอกันได้ทาง Facebook แล้วก็ YouTube นะครับไว้เจอกันใหม่ทุกคน